สวัสดีครับวันนี้พามารู้จักกับ power bank นะครับที่อยากจะแนะนำมากๆเลยตอนนี้นะครับเป็น magnetic power bank นะครับยี่ห้อ Orsen นะครับยี่ห้อ Orsen เนี่ยเป็นยี่ห้อ ผู้ผลิต power bank เก่าที่เป็นยี่ห้อ eLoop นะครับ เราน่าจะรู้จักกันเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับจะมียี่ห้อ power bank ที่ดังๆก็จะเป็น eLoop นะครับ วันนี้มี 3 รุ่นด้วยกันนะครับที่อยากจะมาแนะนำนะครับ รุ่นที่ ใหญ่ที่สุดนะครับที่อยู่ในมือผมเนี่ย ก็จะมีความจุถึง 20,000 มิลลิแอมนะครับเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ฟังนะครับ มีตัวที่เล็กที่สุดนะครับมีตัวกลางแล้วก็มีตัวใหญ่นะครับมีข้อแตกต่างกันเล็กน้อยในแต่ละจุดนะครับมีจุดเด่น ที่แตกต่างกันนะครับ ตัว power bank เนี่ยเราสังเกตเนาะถ้าเป็นตัวกลางกับตัวใหญ่ มันจะโชว์ IC ด้านในให้เห็นเลยนะครับก็ ทำให้เห็นถึงความมั่นใจว่าด้านในเนี่ยเขาใช้ IC ที่มีคุณภาพดีขนาดไหนนะครับ สำหรับการชาร์จนะครับก็ทำได้ไม่ยากนะครับ ถ้าเป็น iPhone รุ่น 12 13 14 เหล่านี้นะครับถ้าเราไม่ได้ใส่เคสนะครับ ก็จะวางชาร์จแล้วก็จะแนบสนิทอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะแน่นนะครับแต่แนะนำนะครับ เราไปหาเคสมาใส่ดีกว่าแต่ว่าถ้าเป็นเคสปกติธรรมดานะครับถ้าเราวางนะครับมันก็จะชาร์จได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าดูดไม่แน่นเท่าไหร่อาจจะลื่นๆนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้น แนะนำให้ไปหาเคสที่เป็น เคสแม่เหล็กหรือว่าเรียกว่า magnetic case นะครับที่มันมีรูปกลมๆอย่างนี้นะครับที่เพจเราก็มีจำหน่ายนะครับ สั่งได้นะครับ iPhone ทุกรุ่นเลยเรามีจำหน่ายนะครับที่เป็น magnetic นะครับก็ถ้าใส่ magnetic เนี่ยข้อดีก็คือว่ามันเป็นแม่เหล็กที่มันแรงดึงสูงนะครับ เวลาชาร์จไปสังเกตนะนี่ power bank น้ำหนักประมาณ300กรัมเกือบ400กรัมนะ ยังไม่หลุดเลยนะครับ มันก็จะทำให้เครื่องของเรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวใหญ่น่าจะเป็นตัวแรงดึงสูงนะครับก็โชว์ IC ด้านในเหมือนกัน ตัว output เนี่ยมีอยู่3จุดเลยนะครับก็คือสามารถชาร์จได้3เครื่องพร้อมกัน มี USB มี Type C นะครับ USB นี่มีถึง2ช่องด้วยกันนะครับ ปุ่มเปิดเครื่องก็จะอยู่ด้านข้างๆนะครับ ตัวนี้จะมีช่องเว้นไว้สำหรับ ไม่ให้มันโดนกล้องนะครับ เวลาที่เราวางลงไปนะครับมันก็จะมีรอยบากพอดีเลย ทำให้ มีช่องว่างนะครับ สามารถวางเครื่องลงไปโดยที่ไม่โดนกล้องได้ นะครับ ตัวกลางนะครับ ตัวนี้จะมีความจุ 10,000 มิลลิแอมนะครับ โดยที่ตัวใหญ่มีความจุ 20,000 มิลลิแอมนะครับตัวกลางเนี่ยก็จะมีความจุ 10,000 มิลลิแอมนะครับ เป็น EW 54นะครับชื่อรุ่นนะครับ ก็มีมาตรฐานมอก.นะครับตัวนี้สามารถวางพับได้ นะครับ วางไปด้านหลังแบบนี้นะครับ ก็จะแนบสนิทติดกับตัวเครื่องเลยนะครับ ก็ชาร์จได้เลย นะครับ นี่ก็สามารถชาร์จสายได้เหมือนกันนะครับ ตรงช่องว่างตรงนี้ก็จะเว้นไว้สำหรับ ไม่ให้มันโดนกล้องนะครับ มีขาตั้งนะครับ ตัวกลางมีขาตั้ง สามารถตั้งแล้วก็ดูหนัง แล้วก็ ทำอะไรอื่นๆที่แบบเป็นหน้าจอแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้นะครับ ทำให้ชาร์จไปแล้วก็สามารถทำอย่างอื่นไปด้วยนะครับ ดีไซน์ก็ค่อนข้างจะดูดีนะครับ วัสดุค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับ รุ่นนี้ตัวกลางเนี่ยขายดีที่สุดในบรรดา 3 รุ่นนี้นะครับ ส่วนเจ้าตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง ตัวเล็กเนี่ยความจุอยู่ที่ 4,200 มิลลิแอมป์นะครับ ก็จะเน้นความกระทัดรัดนะครับ สำหรับสุภาพสตรีเนี่ยก็อาจจะเหมาะรุ่นนี้นะครับ วิธีชาร์จก็ไม่ต่างกันนะครับ แต่ว่าไฟสัญลักษณ์ก็อยู่ด้านหลังนะครับ เวลาแนบไปกับเครื่องเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ MagSafe เลย ความเร็วการชาร์จเนี่ยเหมือนกับตัวใหญ่เลยนะครับ เพียงแต่มีความกระทัดรัดมากกว่านะครับ มี 3 รุ่นด้วยกันนะครับ EW 50 54 แล้วก็ 55 นะครับ แบ่งเป็น 3 รุ่นนะครับ แล้วก็ สายที่สำหรับชาร์จเข้าตัวเครื่องนะครับ สำหรับชาร์จ power bank ก็จะเป็น Type C นะครับ Type C แล้วก็ฝั่ง ที่ไปเสียบอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น USB นะครับ เพื่อชาร์จ power bank วิธีการใช้งานสายนะครับ สายตัวนี้จะมีความแรงกว่าการชาร์จแบบไร้สายนะ ตัวนี้ไฟออกแรงมากนะครับ ถ้าออกสูงสุดก็ 20 วัตต์เลยนะครับ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ตัวกลางนะครับ ก็ถ้าใช้สายชาร์จเนี่ย ไฟก็จะออกแรง จะเห็นว่าตัวเล็กเนี่ยเราสามารถแนบ power bank ไว้หลังเครื่องแบบนี้เลยนะครับ ก็จะชาร์จทั้งไร้สายแล้วก็มีสายไปพร้อมๆกัน ก็จะทำให้ แบตเตอรี่มีการชาร์จได้เร็วยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ส่วน ตัวกลางนะครับ การชาร์จก็ไม่ต่างนะครับ สามารถแนบได้เหมือนกัน แนบไว้ด้านหลัง มือถือของเราเลย แล้วก็สามารถเสียบสายเข้าไปได้เลย ตัวนี้ก็จะแรงอยู่ที่ 20 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็จะ กระทัดรัดขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับ ถือว่าไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ก็ สามารถเสียบชาร์จพร้อมกันได้ 3 เครื่องเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเป็นสาย USB ธรรมดาก็เสียบช่อง USB ถ้าเป็น Type C ก็เสียบ Type C ได้เลย นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ถือว่ามีความจุเยอะที่สุดใน บรรดารุ่นที่รีวิวนะครับ ก็คือ 20,000 มิลลิแอมป์นะครับ รวมถึง output เนี่ยได้ถึง 20 วัตต์ด้วยกันนะครับ วางชาร์จก็ได้ใช้สายก็ได้นะครับ แล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างจะ สวยงามนะครับ ถ้า ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ในเพจได้เลยนะครับ มีบริการจัดส่งปลายทางทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ราคาไม่ได้สูงมากนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ